บ โอเคแถวกระดานไปเลยครับเดี๋ยวคุณครูจะยืนตรงนี้อ้าวเรียงแถวไปเลยเหมือนเดิมครับผม โอ้เด็กๆน่ารักมากเลย ขอบคุณครับเดี๋ยวคุณครูจะพูดเรื่องผีให้ฟัง ถูกไหม ครับ ขยับเข้ามาเลยครับผม ครับผม โอ้กระดูกมีเยอะแยะเลยครับโอเค พอเสร็จแล้วนั่งลงเลยครับ โอเคอ่ะนั่งลงเลยจ้ะมาใกล้คุณครูเลย โอเค อ้าวถ้าพร้อมแล้วบอกคุณครูนะเดี๋ยวคุณจะได้เริ่มการ บรรยาย <laughs> โอเคพร้อมหรือยังครับผม อ้าวพร้อมแล้วหลับตา หนึ่ง สอง สามหลับตาครับผม ใครไม่หลับระวังเป็นเปรตตาบอดนะลูกนะลูกตาเหลือกออกมาข้างหน้านะ หลับตาเลยโอเค นะคะ เพราะว่า ก่อนที่ ไหนใครพูดเอ่ยหลับตาครับผม หนึ่ง สอง คุณครูบอกว่าเด็กป.4 น่ารักมากจริงๆอ่ะคุณครูเห็นแล้วน่ารักจริงๆนะ เดี๋ยวเดือนหน้า15คุณครูบินกลับไต้หวันแล้วอยากจะมาแชร์อะไรให้เราฟังนิดนึงนะ ถ้าเราเป็นเด็กรุ่นใหม่เป็นเยาวชนของชาติ นะหลับตาครับผม นะ วันนี้ session ตอนที่2นะหลังจากพระโพธิสัตว์กวนอิมแล้วตรงนี้ก็คือ ง่ายๆเมรุหรือเมรุหรือศาลาเผาศพแล้วแต่จะพูด นะคะ ตรงเนี้ยอันไหนใครลืมตาเอ่ย ตรงเนี้ยในส่วนของธรรมาทัศนา เรามาเที่ยวหาสัจธรรมได้ความรู้ได้ธรรมะอะไรจากตรงนี้บ้าง คุณครูมีเรื่องจะชี้ให้ฟังว่า วันหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าเขาหนีลูกหนีเมียออกจากวังตอนกลางคืนเจ้าชายสิทธัตถะ ท่านเห็นลูกพระราหุลเล็กๆเห็นคน แก่ออกไปเที่ยวนอกวังเจอคนตาย และท่านกลับมาถามตัวเองว่าเราเป็นลูกของมหากษัตริย์ เราเป็นเจ้าชาย เอ๊ะ ทำไมเราจะต้องแก่แบบนี้เหรอ เราจะต้องตายแบบนี้เหรอ เพราะว่าตั้งแต่ทรงเยาว์วัยจนถึงเป็นวัยรุ่น พ่อไม่เคยให้ออกจากวัง ไม่เคยเห็นคนแก่เขาก็จะเปลี่ยนเป็นข้าราชบริพารมาเรื่อยๆไม่เคยเห็นคนแก่คนเฒ่า ดังนั้นพอพระองค์หนีออกจากวังเห็นทำไมมีคนแก่ เราต้องแก่แบบนี้หรือเปล่า เกิดคำถามขึ้นในใจของพระองค์ เอ้า เราต้องเป็นเด็กแบบลูกพระราหุลหรือเปล่า แล้วพอไปเจอคนเผา นอกวังเห็นคนเผาศพเราต้องตายอย่างนี้หรือเปล่า เราไม่อยากจากทรัพย์สมบัติเราไปเลย เราเป็นลูกกษัตริย์ เรามีทรัพย์สินมากมาย ดังนั้นสิ่งที่พระองค์ได้เห็นคือ กลจักรของจักรวาลหรือ พุทธศาสนาเรียกว่าเทวทูตสี่คนเกิด คนแก่ คนเจ็บและคนตาย และพระองค์ก็กลัวว่าเราจะต้องตายแบบนี้หรอ เราจะต้องเป็นเหมือนกันหมดใช่ไหม นั่นคือสิ่งที่เป็นคุณูปการกับพวกเรา เมื่อพระองค์เกิดความสงสัย แล้วอยากจะรู้ว่าเราจะข้ามพ้นจากความทุกข์นี้ได้ยังไง พระองค์อยากหาคำตอบด้วยตัวเอง นั่นคือพระองค์เลยสละชีวิตในการเป็นฆราวาสลูกเมีย ขี่ม้าออกจากวังตอนกลางคืน เพื่อที่จะไปเรียนกับครูบาอาจารย์ ดาบสทั้งหลายที่ไปหาใครที่จะสอนเราเรื่องนี้ได้บ้าง เราอยากมีความรู้ เราไม่อยากเกิดไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตายแบบนี้ ใครสอนเราเรื่องพวกนี้ได้บ้าง เราจะข้ามความทุกข์พวกนี้ได้ยังไง นั่นคือสิ่งที่พระองค์เห็นคือภาพหนึ่งคือการตาย เพราะเขาเผาศพอยู่นอกวังคนที่ตาย แล้วก็วางไว้บนเชิงตะกอนเขาก็เผา นั้นพระองค์ก็เลยเอ๊ะ เราจะต้องตายแบบนี้เหรอ ดังนั้นมันไม่แปลกที่หนูหนูได้เห็นภาพข้างหน้าก็คือเมรุ มันเป็นภาพตอนสุดท้ายแล้วในขั้นตอนที่สี่คือเกิดแก่เจ็บตายแล้ว ดังนั้นทุกคนเป็นเหมือนกันหมดเลยลูก ไม่มีใครได้เกินกว่าใคร ทุกคนมีเกิดเป็นเด็กน้อย สักพักเราก็จะเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวทำงานสักพักเราแก่ แล้วก็จะเริ่มเจ็บปวดแล้วก็เริ่มตาย ดังนั้นหนูหนูจะทราบว่าเนี่ยมันเป็นธรรม